คุณรู้ว่าทุกคนมีอุบัติเหตุเยอะอุบัติเหตุเยอะมากมาย ขอความระวังไปดูกันเลยนะครับ 1. ถ้ารถมอเตอร์ไซค์คันไหนที่ไม่ขาตั้ง ก็ล้มแบบนี้เลยนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ 2. ข้ามไฟแดง ถ้าเราข้ามไฟแดง ก็จะเดินอุบัติเหตุแบบนี้นะครับวุ่นวายกันใหญ่เลยนะครับ 3. ถ้ามีหลุมอยู่ตรงนี้ หลุมก็จะไปรถก็จะล้มขึ้นมา 4. เด็กน้อยตัวเล็กๆ ถ้าขี่รถไม่ระวังก็ล้มแบบนี้เลยนะครับ 5. อย่าคนเยอะ ถ้าคนเยอะ รถก็จะมันออก แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ หากคุณไม่ระวัง คุณจะเป็นแบบนี้ก็ได้ 6. รถหยุดอยู่รถชน ถ้ารถหยุดอยู่ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ อย่าตกใจ เรียกคุณหมอออกมา แล้วก็เรียกคนก็ออกมา 8. รถคันไหนที่จอดอยู่ รถก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตกหลุมเลยนะครับ 8. รถเลี้ยวไป รถเลี้ยวไป อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ได้ ถ้าคุณรู้แล้วนะครับ เอาไปทำตามกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ